สวัสดีนะครับ ไอแต่ละอีสานมาตามหากระบุก นี่ แก่แล้ว มาหากระบุก เข้าป่าหากระบุกแต่ตัวนี้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ได้อยู่ หากระบุกมากิน นี่ก็แก่แล้ว แถวนี้จะเป็น ป่ากระบุก เยอะหน่อยแต่ว่า มันแก่หมดแล้ว เข้าป่าหากระบุกนะครับกับเพจ เรารักอีสาน กับแอดมินไอแต่รักอีสานอ่ะ ไปรอรำทำเพลง ได้ละ แต่ตัวนี้ โอเคใช้ได้ โซนนี้ก็เป็นป่ากระบุก แต่ มันแก่หมดละ กินได้ไหมได้อยู่ตัวนี้ก็ได้อยู่ แล้วเจอกันนะครับสำหรับเพจไอแต่รักอีสาน นะออกจากป่าละพอละ ได้อยู่สองสามต้น แล้วเจอกันครับอุ้ย ไอแต่รักอีสานนี่หัวมัน